วันนี้เราจะมาเรียนรู้การ ซ่อมคลัตช์รถยนต์แบบเกียร์ธรรมดา หรือเกียร์กระปุกนั่นเอง ก่อนอื่นเราต้องรู้ก่อนว่า คลัตช์มีหน้าที่ ตัด และต่อกำลัง จากเครื่องยนต์ไปสู่เพลา จากเพลาไปสู่ล้อและทำให้รถยนต์วิ่งได้ เดี๋ยวเราจะไป ดูกันเลยครับว่าการทำงานการประกอบเป็นยังไง ของจริง ไม่ได้มีการ ถ่าย เตรียมแต่ถ่ายสถานที่ทำงานจริงๆ ก็ สิ่งที่ต้องมีก็คือ 1 กระดาษทราย 2 ก็คือ เหล็กนำศูนย์ เหล็กนำศูนย์คลัตช์นี่เราเรียกเหล็กนำศูนย์คลัตช์เพราะว่ามีความจำเป็นจะต้องใช้ ถ้าเกิดไม่ใช้แล้ว ทำให้ท่าน เอาเกียร์ใส่ยาก เพราะฉะนั้น สิ่งต่างๆที่ ให้ท่านเห็นนี่คืออุปกรณ์ สิ่งต่อไปก็คือ แผ่นคลัตช์ แผ่นคลัตช์จะมีอยู่2ด้าน ด้านหน้า จะ เสมอ ด้านหลังจะนูน เพราะฉะนั้น คลัตช์ตัวนี้มีหน้าที่ ตัดที่ผมเกริ่นไว้ตั้งแต่ที่แรกว่ามีหน้าที่ตัดและต่อกำลังงาน ตัดเมื่อคนขับเหยียบคลัตช์คลัตช์ก็จะ ทำหน้าที่จากออกมา แล้วส่วนเฟืองสปายนี้ก็อยู่บนเพลาเพราะฉะนั้นเมื่อเฟืองสปายอยู่บนเพลาแล้ว คลัตช์ก็จะหยุดหมุนชั่วคราว จนกว่าคนขับรถจะเข้าเกียร์แล้วปล่อยคลัตช์คลัตช์ก็จะขยับเข้า ชนตำแหน่งล้อช่วยแรงหรือว่า flywheel เอง แล้วก็จะเข้าสู่กระบวนการขับเคลื่อน จากเพลาไปสู่ล้อ ตามที่ทุกท่านคุ้นเคยเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมา เรียนรู้กันว่าการใส่แผ่นคลัตช์แบบรถธรรมดาหรือว่าเกียร์กระปุกจะใส่กันยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ อันดับแรกเราจะต้อง ทำการใช้กระดาษทราย เบอร์ 800 หรือละเอียดมากเท่าไหร่ยิ่งดีขัด บริเวณรอบๆขัดเพื่ออะไรครับขัดเพื่อ คลัตช์จะได้ไม่ลื่น เวลาเราทำงานอาจจะมีน้ำมันหรือคราบสกปรกเกาะอยู่เพราะฉะนั้นกระดาษทรายมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะทำความสะอาด หน้าคลัตช์หน้าล้อช่วยแรง แล้วก็ขัด ขัดให้สะอาด ไปก็ เราก็ทำความสะอาด เราก็ทำความสะอาดด้วยการ เป่าลม เอาละ เอาที่เป่าลมให้หน่อย ที่เป่าลมเพราะฉะนั้น เมื่อเรา ขัดทำความสะอาดเสร็จแล้ว เราจะต้องทำการเป่าลมเพื่อเอาสิ่งสกปรกออกนั่นเอง อ๋อโทษที เป่าลม แล้วก็เป่าลม พอเป่าเสร็จแล้ว เราก็ ขัด V คลาสต่อไป ขัดเพื่อทำความสะอาดหน้าแปลน ให้มันสะอาด แล้วก็ทำความสะอาดด้วยการเป่าอีกครั้ง นี่คือ V class ครับ เป็นหนึ่งส่วนหนึ่งประกอบของคลาสแบบธรรมดาของรถยนต์เกียร์กระปุก หลักการทำงานของมันก็คือ ให้ทุกท่านที่กำลังชมอยู่นึกถึงชิงช้า จะมีคนนั่งอยู่สองฝั่ง ฝั่งหนึ่งกับฝั่งซ้ายฝั่งขวา ก็เหมือนแผ่นคลัตช์ตัวนี้ เมื่อคนขับขับรถ เหยียบคลัตช์ ลูกปืนจะ กดตรงนี้ แล้วด้านนี้จะกระดกขึ้น ด้านที่กระดกขึ้น ทำให้คลัตช์จากมา ที่สัมผัสอยู่กับล้อชี้แรงจากมาการจากมาแผ่นคลัตช์จะอยู่บนเพลาเพราะฉะนั้นเพลาจะหยุดอยู่ชั่วคราว พอคนขับเข้าเกียร์เสร็จเรียบร้อยแล้ว ทำการปล่อยคลัตช์ลูกปืน กลับคืนเข้าสู่ตำแหน่งเดิมคลัตช์ เข้ากด V คลัตช์ก็เข้ากดแผ่นคลัตช์ให้สนิทติดกับล้อชี้แรงเพราะฉะนั้น การถ่ายทอดกำลังก็จะเป็นไปตามปกติ ต่อไปเราจะมาดูกันว่าการประกอบ V คลัตช์แผ่นคลัตช์ประกอบกันยังไง อย่างที่บอกแล้วนะครับมี ด้านนูน ด้านที่ไม่นูน กับด้านที่นูน เพราะฉะนั้น เราจะต้อง เอาด้านที่เรียบ ไว้ให้สัมผัสกับ ล้อชี้แรง นั่นก็จะใส่ลักษณะนี้นะครับ วางลง แล้วก็ประกอบเข้าไป จะสังเกตได้ว่า ตรงรูนี้ก็จะมี สำหรับใส่ ลิ่มมาร์ค บังคับ ก็ใส่ไปนะครับ เสร็จแล้วก็ เอาน็อต คาไว้ทั้งหมด6ตัว การขันน็อต6ตัว ที่ต้องขันในตรงตำแหน่งตรงข้ามกัน เพื่อให้เกิดความสมดุล อันนี้เป็นการถ่ายทำในสถานที่จริงครับ ไม่ใช่ภาพตัดต่อใดๆทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นท่านใดที่จะนำไปปฏิบัติ กับรถของท่านก็ได้ ไม่สงวนลิขสิทธิ์ หรือ จะโทร ติดต่อมาตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ปรากฏที่ท่านเห็นอยู่ก็ได้ เรายินดีให้คำแนะนำทุกท่าน ที่สนใจ หรือจะขับรถมาซ่อมที่อู่สมเกียรติก็ได้นะครับ อยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษ โอเค วันนี้เรากำลังใส่ น็อต6ตัว น็อต6ตัว อย่าลืมนะครับใส่แผ่นคลัตช์ให้ถูกต้อง ด้านเรียบไว้ข้างหน้าด้านนูนไว้ด้านหลัง ท่านใดที่มีเฟือง โดยเฉพาะก็ใช้ได้ท่านใดไม่มีก็ ใช้วิธีนี้ก็ได้ที่การนำศูนย์ ที่ถูกต้อง เสร็จแล้วก็ ใส่ตัวนี้เข้าไป เท่านี้ครับ ก็ การขันน็อต การขันน็อตก็จะต้องเป็นการขันฝั่งตรงข้าม ทำไมถึงต้องมีการ ใช้เหล็กนำศูนย์ก็เพื่อเวลาท่านยกเกียร์กระปุกใส่เข้าไป มันจะได้ใส่ง่าย แต่ถ้าท่านไม่ใช้เหล็กนำศูนย์ ท่านจะใส่เข้ายากมากอาจใช้เวลา1 วันหรือ1 อาทิตย์ถึงจะดันเข้าใส่ได้แต่ถ้าท่านใช้เหล็กสปายนำศูนย์ ใช้เวลาไม่นาน ไปแล้วก็ ขันตัวต่อไปให้ครบทั้ง6ตัวให้แน่นเท่ากัน นี่คือการใส่ แผ่นคลัตช์และหวีคลัตช์ที่ถูกต้อง ถ้าใส่ไม่ถูกต้องรถไม่ออกตัวนะครับ ต้องเสียเวลายก คลัตช์ออกมาอีกน้ำหนักเป็นร้อยๆกิโล ยกเกียร์หนึ่งลูก นั้นเวลาใส่ก็ต้องระวัง
กินเด็กเราเด็กงัด เกิดแรงน้ำอะไร
ก่อนที่ท่านจะ เอา แผ่นคลัตช์ใส่ หรือเอาหวีคลัตช์ใส่พร้อมกัน ท่านต้องสังเกต ร่องของลูกปืนตรงจุดปลายหวี ตรงฟันหวีนี้ จะต้องเรียบ กล้องไม้ใกล้ครับ ต้องเรียบแบบนี้นะครับต้องเรียบ เพราะว่า ถ้าไม่เรียบแล้วเวลาท่าน เหยียบคลัตช์แล้วลูกปืนจะวิ่งชนปลายหวีแล้วจะมีเสียงดัง พอเสียงดังแล้ว ทำให้ บางครั้ง การเกิดเสียงดังเกิดจากเสียงลูกปืนและเกิดจาก ฟันหวีเป็นรอยลึกลงไปทำให้การเข้าเกียร์ได้ยากขึ้นกว่าเดิม เพราะว่าคลัตช์ไม่จากนั่นเอง
เรา
เพราะฉะนั้น
มีที่มาสร้าง
ท่านใส่ท่านดู
ว่าตัวเองเราเอง
ปลายหวี จะต้องเรียบ ทุกอัน
นี่เราเติมไม่ได้ มีตัวหาดาวดาว บราม ลิงกันไม่ตัวเยอะลิงกันนะ ลิงกันนะ ลิงกันนะ
ก็ อย่าลืมนะครับใส่แผ่นคลัตช์ให้ถูกต้อง ก็เดี๋ยวเรามาติดตามตอนยกเกียร์กระปุกใส่ อีกในช่วงถัดไป